ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม NecromX4 นะผมวันนี้ก็กลับมาอยู่เกมสล็อตโรม่าอีกเช่นเคยนะครับเป็นเกมสล็อตค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผม วันนี้ผมก็มาด้วย300 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับผมโดยใช้สูตรเทอร์โบทั้งเกมนะครับผมจะเป็นไงก็ไปรับชมเลยครับผมตอนนี้ก็ เริ่มต้นนะครับโอ้โห วันนี้ผมก็เริ่มต้นที่ bet 60เลยนะครับผมเป็นการข้ามรุ่นระดับ hard เลย เดี๋ยวจะอุ้ยความต่อเนื่องของสล็อตนะครับจะต่อเนื่องแค่ไหนอุ้ย ถ้าอีกทีหนึ่งครับ free spin เข้าแล้วอุ้ย free spin เข้าครับผมสวย ได้อีกไหมโอ้โหสวยจัด free spin เข้าครับ5ทีครับผมเปิดเกมมาครับผม free spin เข้า5ที มาดูกันครับว่า5ทีนี้ได้เลยไหม เฮ้ยได้แล้วครับผมสวยโอ้โหสวยจัด โหดูดินี่แค่เปิดตอนต้นนะเนี่ย เปิดตอนต้นก็สวยแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิสวยจัด โอ้โหไม่ได้แล้วได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรก็ถือว่าเปิดได้สวยครับผมสำหรับการเปิดเกมนี้มานะครับผมเป็นสูตรเทอร์โบนะครับก็เปิดได้สวยมากแล้วก็จะหมุนที่ bet 60ต่อไปก่อนนะครับผมเพื่อดูสถานการณ์ก่อน เหลืออีก6ครั้งครับผมสำหรับหมุน auto นะครับ อุ้ยสวยจัดวายเข้าเยอะมากวายกันโลนะครับรู้สึกว่าจะมาบ่อยมาก ต่อไป อุ้ยสวยครับได้ไหมไม่ได้แล้วไม่เป็นไร เราก็เน้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ อุ้ยสวยดิโอ้โหเสียดายองุ่นมากเลยองุ่นได้5แถวถือว่าเยอะเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะครับถ้าได้องุ่น5แถว ได้3แถวไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มาครับเพิ่ม bet และ bet 75ครับผมกับ auto อีก10ครั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่ อุ้ย งามไส้แล้วครับผม โอ้ย bet 75มันดูดครับ เนี่ยดูรู้เลยผม bet 75ดูด โอ้ชิบหายครับผม อุ้ยองุ่น5แถวครับผมสวย มาครับเหลืออีก2ครั้งครับหมุน auto สวย โอ้โหดูดิมงกุฎเกือบแล้วอะถ้าได้มงกุฎนะผมบอกเลยว่าเกมนี้จบเลยเนี่ย จะเสียดายไม่ได้มงกุฎ โอ้ยสวยจัด แบบมาอีกดิ ก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมเกือบลืมบอกไปครับว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตาม อุ้ย มา โอ้โหไม่มาแล้ว โอ้โหดูดิวาย3ตัว โอ้โหวายเข้า3ตัวทุกคน เอาเรื่องจัด ดูดิโล่มาบ่อยมาก โอ้โหช็อตนี้อ้าวโห ยังเอาเรื่องจัด โอ้โหช็อตเมื่อกี้พลิกโลกเลยครับผมเกือบไม่รอดนะครับ แต่สุดท้ายก็รอด ขอแบบทีเด็ดโอ้โหเต็มจอครับผม เต็มจอโอเคครับประมาณนี้เลยเอาแค่นี้แหละ มากกว่านี้ไม่ไหวแล้วครับ โอเคผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ bet 75กับทุน300นะครับถือว่าไวอยู่นะครับผมแค่ไม่กี่นาทีนะครับเราสามารถปั้นขึ้นมา1,000 กว่าแล้วครับผมก็ประมาณนี้กันเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม